นอกจากนี้จังหวัดพิษณุโลกยังได้รับการประกาศเป็นเมืองไมซ์ซิตี้แห่งใหม่ของไทยขึ้นในปี 2565 พัฒนาจังหวัดอย่างต่อเนื่องภายใต้จุดเน้นยุทธศาสตร์
ส่วน สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัด สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัด 3 เทศบาลนครพิษณุโลก 4 การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดพิษณุโลก ที่สนับสนุนการขับเคลื่อน ดีเด่นจำนวน 9 หน่วยงานนะคะ 1 แขวงทางหลวงพิษณุโลกที่ 1 4 สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดพิษณุโลก และประเภทส่วนราชการ 3 สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดพิษณุโลก 2 สำนักงานจัดหางานจังหวัดพิษณุโลก ประเภทที่ 2 ประเภทส่วนราชการที่มีอยู่ที่ตั้งในศาลากลางจังหวัดมี 4 หน่วยงานได้แก่ สำนักงานคลังจังหวัดพิษณุโลก 3 โครงการ 2 สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดพิษณุโลกภายนอกที่มีหน่วยงานนอกที่ตั้งของศาลากลางนะคะ 1 ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน 6 งานที่ ร่วมกิจกรรมและดำเนินการมีผลงานโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ใน จากการรายงานและจากการพบเห็นของส่วนราชการนะคะ จะมีแบ่งเป็นทั้งหมด 3 ประเภท คือ ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมอบประกาศเกียรติคุณให้แก่ส่วนราชการหน่วยงานที่มีผลการดำเนินการขับเคลื่อนวาระดีเด่นแบ่งออกเป็น 16 หน่วยงานดังนี้ค่ะ งานดีเด่นในการดำเนินการกิจกรรม ขับเคลื่อนพิษณุโลกเมืองสะอาดค่ะ
เกียรติรางวัลเกียรติบัตรจำนวน 4 กิจกรรม